กราบสวัสดีครับ พบกับช่อง Get High Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ใน EP ที่ 81 แล้วก็ 82 นะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำใน EP ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โตมันบุกถิ่นแบล็กดราก้อน เป็นผู้หญิงก็ไม่เกี่ยว ฉันจะฆ่าให้หมด แล้วทั้งหมดพระเอกก็ได้ฝัน พระเอกก็ได้นอนคิด ชิบะฮันไคฆ่าหัวหน้ารุ่นก่อนแล้วยึดแบล็กดราก้อน ชักจะเข้าใจมากขึ้นทีละนิดแล้ว ถ้าเรื่องที่คาสึโตระคุงในอนาคตพูดเป็นความจริง และถ้าหักไคยึดแบล็กดราก้อนไปเข้าร่วมกับโตมัน หักไคคือคนฆ่าไทจุหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนที่เป็นพี่ชายแท้ๆ ก็จะเชื่อมโยงไปถึงอนาคตนู้น งั้นถ้าห้ามหักไคไม่ให้ฆ่าพี่ จะจบเรื่องไหม ดูเหมือนไม่ใช่รู้สึกว่าถึงหักไคเป็นใหญ่หรือไทจุเป็นใหญ่แก๊งแบล็กดราก้อนก็ยังเป็นตัวอันตรายอยู่ดี งั้นฉันจะสู้กับแบล็กดราก้อนหรือ ไม่มีทางเลย เป็นไปไม่ได้แน่ คิสกิกับแบล็กดราก้อนยิ่งเพิ่มปัญหามากขึ้น แต่ฉันต้องแก้ไขปัญหา มีแค่ฉันที่ทำได้ พึ่งใครไม่ได้เลย ฉันต้องทำเองลำพังคนเดียว บ่นโน่นบ่นนี่ อะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว น่าขนลุก ฮึ พวกแกมาทำไมอยู่บ้านฉัน ก็มาเยี่ยมไง ไม่น่าถาม แกเป็นหัวหน้าหน่วยนะ สำนึกไว้บ้าง ถ้าบ้าระห่ำเกินไปหน่วยหนึ่งของพวกเราก็จะไม่มีที่ยืนไปด้วย พระเอกก็เอ๊ะ หน่วยหนึ่งของพวกเรา งั้นหรือ เอ๊ะ พวกแกเข้าแก๊งโตมันแล้ว ฮะ ก็เออสิ แล้วคู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าแกยังเข้าเลยนี่ ฮึ ก่อนหน้านี้ไง จิฟุยุ เปล่า ไม่มีอะไร แต่คนทำลายสมุดอำนาจคือแบล็กดราก้อนหรือ ต่อไปไม่สงบแน่ พวกขาใหญ่ของโตมันคงไม่ยอมอยู่เฉย ตอนนี้ทาเคมิจิเป็นหัวหน้าหน่วยคนหนึ่งของโตมันที่ยึดแก๊งบารุฮาระมารวม จนมีคนมากกว่า 450 คนแล้ว เมื่อแบล็กดราก้อนทำลายทาเคมิจิ ก็เป็นตัวจุดชนวนได้เหลือเฟือ คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่า ถ้าทำสงครามกับแบล็กดราก้อนคงไม่จบเรื่องเหมือนที่ผ่านมา เพราะแบล็กดราก้อนเป็นพวกหัวรุนแรงที่ขึ้นชื่อกองกำลังฆ่าคน แบล็กดราก้อนเป็นแก๊งเจ๋งที่สุดของพวกเกเรในภาคคันโตเรื่อยมาตลอดทุกรุ่น โดยเฉพาะแบล็กดราก้อนรุ่นที่ 10 ถือว่าโหดสุดขั้ว โหดสุด ชั่วสุด เหตุผลมีอย่างเดียว เพราะมีชิบะไทจุเป็นหัวหน้าแก๊ง โตมันกับแบล็กดราก้อนมีความเกี่ยวข้องกันแบบตัดยังไงก็ไม่ขาด เพราะแบล็กดราก้อนคือเหตุผลที่ก่อตั้งโตมัน เมื่อ 2 ปีก่อนคาสึโตระคุงเคยมีเรื่องกับแบล็กดราก้อน ก็เลยรวมตัวกันเป็นโตมันเพื่อช่วยคาสึโตระคุง และโตมันก็ลุยกับแบล็กดราก้อน โตมันถล่มแบล็กดราก้อนราบคาบ และโตมันก็กลายเป็นชื่อดังในพริบตา โตมันเจ๋ง งั้นสงครามคราวนี้ก็หวานหมูไม่ใช่หรือ ไม่หมูเลย ตอนนั้นที่โดนถล่มคือแบล็กดราก้อนรุ่นที่ 9 แต่คนที่ฟื้นฟูแบล็กดราก้อนที่ล่มสลายไปแล้วขึ้นมาใหม่คือชิบะไทจุ ไทจุเปลี่ยนแปลงแบล็กดราก้อนปรับปรุงเครื่องแบบใหม่ ฝึกฝนสมาชิกเหมือนเป็นกองทัพ ให้มีภาพลักษณ์น่าเกรงขาม ยอดคน แต่ปรับปรุงเครื่องแบบใหม่ ถ้าให้ใส่เหมือนกันหมดก็ต้องใช้เงินมากโขนะสิ จริงด้วย เอาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหน อายุคงไม่ห่างกับพวกเรามากใช่ไหม คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าใช่ แก่กว่า2 ปี สิ่งที่ไทจุแตกต่างจากพวกเกเรคนอื่นคือขายความรุนแรง ไทจุไม่ใช่พวกหัวรุนแรงธรรมดา แต่ใช้กำลังคนแลกกับเงินที่ได้จากเศรษฐี หมายถึงวิวาทชกต่อยเพื่อเงินหรือ น่ากลัว เป็นเด็กแบบไหนเนี่ย เหมือนอยู่กันคนละโลกเลย พระเอกได้บอกว่าเพื่อเงิน เชื่อมโยงกับแก๊งแบล็กดราก้อนในอนาคต ฉันต้องจัดการแบล็กดราก้อนจริงๆด้วย คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่ายังไงก็ตามแบล็กดราก้อนตอนนี้เป็นคนละอย่างกับรุ่นที่ 9 ถ้ามีเรื่องกับโตมันตอนนี้แล้วก็ไม่จบง่ายๆแน่ ไม่เห็นต้องมีเรื่องนี่ เอ๊ะ นี่เป็นปัญหาของฉันกับแบล็กดราก้อน ไม่เกี่ยวกับโตมัน ฉันจะจัดการเองคนเดียว แก คนเดียวงั้นหรือ พูดอะไร ขอโทษนะทุกคน แล้วคู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าทาเคมิจิมาด้วยกันหน่อย เอ๊ะ แล้วทั้งคู่ก็ได้ออกมาข้างนอก มอเตอร์ไซค์เจ๋งใช่ไหมล่ะ ของดูต่างหน้าคุณบาจิ พระเอกก็ได้บอกว่าจิฟุยุ ฉันรู้ ฉันบอกว่าฉันแบกเอาไว้คนเดียวละสิ แต่ยุคปัจจุบันที่ฉันเห็นมา มันเลวร้ายเหลือเกิน ฉันเข้าใจดีว่ายังมีเพื่อนอยู่ แต่ทั้งอัดคุงและแกต้องตายหมด เพราะงั้นฉัน คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่า ฮ่าฮ่า ฉันไม่ได้มาพูดแบบนั้นซะหน่อย เอ๊ะ เพียงแต่ไปสนุกด้วยกันนะ พระเอกก็ได้บอกว่าจิฟุยุ คุณบาจิไม่ได้ฝากโตมันไว้เพื่อให้แกต้องกดดันตัวเองนะ คุณบาจิรู้เข้าต้องด่าว่า ก้มหน้าก้มตาทำบ้าอะไรฟะ ไอ้เบื้อกมิจิ พระเอกก็ได้ร้องไห้ จิฟุยุ ฉันมาจากอนาคต คู่หูพระเอกก็ได้ตกใจ ฮะ แกพูดอะไร มาจากอนาคต พระเอกก็ได้บอกว่าเออ คือ แย่แหละ หยุดไม่ได้ เรื่องเคยไปอดีตในวันนั้นที่ตัวเองตายเรื่องของโตมันเพื่อช่วยหินะที่ตาย เรื่องย้อนมาได้แค่วันนี้เมื่อ 12 ปีก่อนเท่านั้น เรื่องไมกี้คุง เรื่องดาเก้นคุง คิสกิ และอนาคตของจิฟุยุ ทั้งที่ไม่เคยเล่าเรื่องย้อนเวลาให้ใครรู้ ฉันเคยสาบานว่าอย่างนั้น เพราะไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบยังไงยุคปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นเจ้านี่ ถ้าเป็นจิฟุยุที่ยอมตายเพื่อฉันในยุคปัจจุบัน ฉันคิดว่าไว้ใจเขาได้ นี่เป็นทั้งหมดที่ฉันเคยทำมา คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าฉันโดนคิสกิฆ่า พระเอกก็ได้คิดในใจพูดไปซะแล้ว เปิดเผยหมดเกลี้ยงเลย นี่มันไม่เข้าท่าสินะ ทำไงล่ะ คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าฉันจะตายสินะ พระเอกก็ได้บอกว่าแบบว่าล้อเล่นนะล้อเล่น คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าฉันสังเกตเห็นอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ ถ้าลองคิดดูแกมีอะไรแปลกๆเยอะ บางครั้งก็ดูต่างไปจากทุกที พระเอกก็ได้บอกว่านั่นมัน ก่อนสู้ชี้ขาดกับแก๊งบารุฮาระแกเคยพูดแบบนั้นกับคุณบาจิ ได้โปรดอย่าตาย ฉันอยู่ห่างเลยไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน แต่แกพูดอย่างนั้นแน่ แกรู้อยู่แล้วสินะว่าคุณบาจิจะตายถึงได้พยายามสุดชีวิตขนาดนั้น พระเอกก็ได้บอกว่าใช่ ทั้งที่รู้แต่ก็ยับยั้งไม่ได้ ทั้งที่น่าจะช่วยคุณบาจิได้ คู่หูก็ได้บอกว่าแกนี่สุดยอด พระเอกก็ตกใจเอ๊ะ คู่หูก็ได้พูดว่าคงสู้อยู่คนเดียวสินะ ทั้งที่ไม่มีใครสรรเสริญ จงยืดอกซะ ทาเคมิจิ สิ่งสำคัญไม่ใช่ผลลัพธ์ พระเอกก็ได้บอกว่าทำไมพูดแบบนั้น ทั้งที่ไม่มีใครเห็น แต่ก็สู้ไม่ยอมหนี ฉันนับถือแก พระเอกก็ได้บอกว่าเชื่อที่ฉันเล่าหรือ เรื่องที่เหมือนโกหกแบบนี้ คู่หูก็ได้บอกว่าแน่อยู่แล้วสิ เจ้าบ้า ก็เป็นคู่หูกันนี่ พระเอกก็ได้บอกว่าคิดไม่ผิดที่เล่าให้เจ้านี่ฟัง ดีจริงๆ บ้าเอ้ย อย่ามาร้องไห้สิฟะ ฮ่าฮ่า แกนี่บ่อน้ำตาตื้นจัง หนวกหู ดูถูกฉันเหรอ หิวแล้ว ฟังสิฟะ และทั้งคู่ก็ได้มากิน MAMA กัน แต่ฉันโดนคิสกิฆ่าหรือ กินไหม พระเอกก็ได้บอกว่าคู่หูก็ได้บอกว่าถึงเป็นเรื่องอนาคต แต่ก็น่าโมโห คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าคิสกิเป็นศัตรูของคุณบาจิจริงๆด้วย พระเอกก็ได้บอกว่าไม่ผิดแน่ ฉันได้ยินจากปากคิสกิในอนาคตเองเลย คู่หูก็ได้บอกว่าฉันจะฆ่ามันให้ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ หน่วยที่3ที่คิสกิปกครองอยู่มีสมาชิก100คน และยังมีหน่วย6ที่ตั้งขึ้นมาใหม่จากแก๊งบารุฮาระเก่าอีกด้วย คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าส่วนฉันกับแกมีแค่หน่วยหนึ่งรุ่นใหม่ยังไม่มีกำลังพอ พระเอกก็ได้บอกว่าต่างกันราวฟ้ากับดิน คู่หูก็ได้บอกว่าใช่ อย่าตื่นเต้นไปละทาเคมิจิ พระเอกก็เอ๊ะ คู่หูก็ได้บอกว่าต่อไปนี้แกจะสร้างหน่วยหนึ่งที่ไม่แพ้ใครทั้งนั้น ทาเคมิจิ ถึงเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ถ้าเป็นแกต้องทำได้ จะเป็นแบ็คดากอนหรือคิสกิก็ขยี้ให้เละ ฉันจะช่วยสนับสนุนจนถึงที่สุด นั่นคือคำตอบของฉันที่ให้แก ที่ยอมเล่าทุกอย่างให้ฉันฟัง จิฟุยุ ต่อไปนี้ขอฝากตัวด้วย พระเอกก็ได้บอกว่าตกลงขอบใจนะ จิฟุยุ ลองกันสักตั้ง คู่หู อะ ทาเคมิจิ แกกินราเมงของฉันหมดเลย เอ๊ะ ก็ให้ฉันกินนี่นา เจ้าโง่ ปกติเขาให้กินคำเดียว ก็คืนเฟ้ย เอ๊ะ กติกาอะไรของแกฟะ ทุกคนก็ได้มาประชุม นึกไม่ถึงว่าหากใครเป็นน้องชายหัวหน้าแก๊งแบ็คดากอน คงรู้แล้วสิ มิสึยะ ฮันมะก็ได้บอกว่าแบ็คดากอนมันตัวยุ่ง คิสกิก็ได้บอกว่าต้องจัดการอย่างเดียว ดาเก้นก็ได้บอกว่าหัวหน้าหน่วยมากันหรือยัง ไมกี้ก็ได้พูดขึ้นว่า เข้ามา แล้วใน EP ที่ 81-82 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำใน EP ต่อไปด้วยนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ตาม ผมจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ
した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて。